สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงหามาทำกิน มื้อนี้สิป่นกบเด้อค่ะเด้อ สาวเจ้ยก็มักต้มป่นแบบบ่ต้องลอกหนัง เพราะว่าเป็นกบนา คันผู้ใดบ่มักหนังก็ใส่ลอกหนังว่าซั่นเถาะ มื้อนี้ก็สิป่นแบบเปียกก่อน มื้อหน้าได้หลายๆ มาก็สิป่นแบบแห้ง ย่างป่นแห้งจั่งซี้นะ บักพริกประมาณ 1 กิโล ตำลงไป แล้วก็ตำลงไปแจกคนเฒ่า <laughs> ให้ลาวจ้ำพอสุยๆ ลาวบ่ได้จ้ำเลย อยู่นี่กินข้าวเจ้าเบิดบ้านค่ะ ก็แบบว่า ใส่กระซ้อนว่าซั่นเถาะ ใส่กระซ้อน บางเทื่อเพิ่นก็ใส่ผักขุยป่นจั่งซี้ ก็ตำ เพราะว่า โอ้ย สาวเจ้ยคนงามๆ ก็กินกบบ่ลอกหนังเนาะ เขาว่า ก็มักจั่งซี้แหม หมู่สาวเจ้ยแฮ่งแต่งามคัก แฮ่งแต่กินกบบ่ลอกหนังกว่า คันผัด คันแกงอ่อมจั่งซี้ สาวเจ้ยว่ากบนาเนี่ยมัน คันลอกหนังมันเบิดเลย มันสิบ่ค่อยมีเนื้อ ก็
แล้วแต่ความมัก
แม่น ก็แล้วแต่ความมัก แต่โดยส่วนตัวนี่บ่ลอกหนังเลย ไปส่งตาโดยก่อน ตาโดย โอ้ย 6 โมงยังนาฬิกา ใส่ถุงเลยแหละ บ่ต้องอันนี้ จะอีหยังก็อีหยัง เอ้า กำแน่นๆ โอ้ย นอนถ่ากินจนฮอดมืดฮอดค่ำ
นอนถ่า
อ่ะ แล้วเรียบร้อยแล้ว ปุ่นบักแข้งลวก ขิงกระส่ายขูดมาเอง หมูทอดเล็กน้อย อันนี้ผัดเผ็ดกบนา ผักกะเดาลวก เออ ผักกะเดาใหญ่ๆ เอามาให้เก็บมาสดๆ ผักกาดหิน ผักกาดบ่หิน เต็มเลยนะ สวัสดีค่ะ มาลูก
สวัสดีครับ
กล้อง ขากล้องตัวนี้มันตั้งอันนี้บ่ได้ มันตั้งแบบว่าให้แนมเห็นคนหลายๆ บ่ได้
มันสิเยียบไปเยียบได้อยู่
เออ เยียบไปที่นี่มันสิกีดกันบ่
บ่ บ่ บ่
อ้าว เห็นแบบๆ กินลุยเลย ผลไงๆ คนตากข้าว คนคุ้มข้าวนี่ติ เห็นบ่ อุ้ย มาลุยเลยอ้าย ตัดผมมาใหม่รอเนาะ
ผู้ให้ก็
ผู้ใดตัดให้ มาลุย
เขาเจอ
โอ้ย บอกแต่จังสี่เนาะ ผู้ใดตัดให้
เมียตัดให้ครับ
เออ โอ้ย มาหารหอดเบา น่ะเห็นบ่
อันดอกยังนี่แม่
ฮะ
นี่แม่ ก้อนๆ
บักแข้งลองซีมเบิ่ง
มันเผ็ดบ่
บ่ บ่เผ็ด หัวก็
มันบ่เป็น มันบ่เป็นช่อ
ตายแล้ว ฝนตก
มันกำลังเย็นๆ อยู่
ดอกกับหมากมันนำกัน เลยออกมาบ่เบิด
ฝนตก
ปล่อยๆ ซื่อๆ เดี๋ยวก็หยุด
มันเป็นบ่ล่ะมะแขก
เออมันหวาน
ได้ เอาขึ้นผลไง แจ่วอันนี้บ่เนาะ ผักกะเดา เห็นบ่ชัดเจน ข้าวฝนตกก็อยากกินอ่างนำ ก็แบ่งให้ยายโอแบ่งให้
หวาน ครับ
ผักตัวใดก็อยากแก้ว ฝนตก
มา เอาโอซาเอาจักหน่อย หามาที่
มา อุ้ย โอ้ดาวบ่มีอีหลี ตากอีหยังบ่อยบ่ล่ะ
บ่
แจ่วกินกับใส่
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
มันก็ใส่มือกินข้าวแล้วเหรอ คนไง มามามาพี่น้องทุกผู้ทุกคน
ขอไป บักแข้งลวกต้องกินทั้งสี่แล้วพี่น้องได้ฟิวแซ่บ เยอะ
แบ่งให้ยายโอแบ่งให้ตาโดด เอาหมวกบ่ลูก
หวานบ่
บ่เลยครับผม กำลังเย็นสบายเลย
มันเป็นยังไงนะ ผัด
Very good กำลังแบบพอดีไม่เค็มมากจนเกินไป
แสดงว่าสิเค็มดิ
พอดีกินกับข้าว
แล้วเพิ่มต้องเผ็ดน้ำ
เผ็ดนำ
เค็มตาม
นะ
หวานแล้วแต่คนมัก แล้วก็หอมฉุน
เจ้าขึ้นกระใส่ ไรลม โอ้ ห่วย เปียกอะ กระเดา จั่งใดจั่งปล่อยไว้ให้บ้าน บ้านใด มันดอกซ้อนใบนะ ก่อน อุ๊ย ผักกะเดากับบักพอง บักแข้งกับบักพอง อันนั้นเบาหวานก็กินข่อยจัง เวลาไปหากบหาเขียดมันเมื่อยมันก็ต้องกิน มันเทื่อมันแทบสิน็อกเลยมันต้องอันนี้
ครับอีกอย่างหนึ่งเรื่องป่นกบเข้ากัน ส้มผักเสี้ยน
แม่น
เข้ากันสองรอง
ป่นกบป่นปลา
ผักเสี้ยนต้นอ่อนๆ คั่นพร้อมกันกับฮากเลย กับราก แซ่บ
ผักเสี้ยนน้อย
แม่น
ตักป่นหาดผักเลย หาดผักกะเดา เจ้าแล้ว
ง่ายๆ
บ่มีอันนี้เลย
มีหยัง
บ่มีดาวเลย ปกติมีดาว
ภูเขาเลย ฝนสิตกเนาะ ก็เพิ่นก็บอกอยู่ดีล่ะ รอบสุดท้าย 2 วันเนี่ย ฝนส่งท้าย ตามจริงฝนส่งท้ายต้องหนาวดิ
มันมีช่วงหนาวแล้ว ช่วงฝนตกหนาว ฝนตกห้ามดอกเขา ผู้ใดเคยเบิ่ง เพิ่นจำได้ คุณป้าคุณแม่เพิ่นเคยเบิ่งเขาเจอตั้งแต่แรก ฝนตกห้ามดอกเขา แต่ว่ามั่วเลย กะแล้วเจอหนาว กับปิ้งบักเขียบกินอยู่นายายบวยคนเดียว ดังไฟไปเฮ็ดนายายบวย ลูกก็ไปโรงเรียน โอ้ มันเลยเป็นหยังลูก
ครับ
ก็ได้ ลบหมุนเนาะ
เผ็ดอีหยังเนาะมันเนี่ย
จะได้แซ่บบ่
แซ่บแฮงพี่น้อง
หากว่าอยากกินแซ่ๆ คือมาตัก จะมาจ้ำน้ำก่อน
เรื่องเลย สานี่น้ำออกบ่ น้ำออกบ่ยากเทื่อ ตามจริงผมมักแบบแห้ง ทำใส่น้ำกับพ่อ
จุๆ ว่า
แม่น
เริ่มแบ่งออกให้ต่างหาก เราไปก่อนเด้อค่ะ อัน แกงกบ อ่อมกบใส่ผักลืมผัว
ตอนหายหมดเลยครับ ผมเคลียร์คนเดียว
แล้วสิจัดให้อยู่ครับ
ผมเคลียร์คนเดียว
อือหือ
ยังเต็ม
เดี๋ยวรอให้หมากผักหวานเป็นหน่วยว่า
ผักลืมผัว อ่อม
ใส่หมากผักหวานใส่น้ำ ต้นผักหวานอยู่สวนเฮาเนี่ย ผักหวานบ้าน สี่ห้าต้น
เอียงหากล่อง มันเป็นหยังจะไม่มั่ว มันเป็นน้ำไผ่อะ
เป็นน้ำไฟแสงบ่นั่นเด้
ไฟก็เสีย
ไฟหน้าบ้านมันก็คือบ่ได้ใช้ไฟฟ้าแล้วพี่น้อง
โอ้ย
ผมสิเปลี่ยนมาใช้แสงอาทิตย์แล้ว
ค่าไฟ ไฟโรงงาน แจ่วกินกับแซ่บ
แซ่บ
ป่นแบบน้ำๆ ป่นกบ ใส่ลาบเทา
อยู่ข้างใน
อันนี้แหละค่ะพี่น้อง เก็บตก กินข้าว เมนูหามาเองเลย มีแต่ฟรีเบิด บ่ฟรีแต่น้ำปลากับผงชูรส
หมู หมู
เออ หมู แม่นอยู่ หมูก็กินน้อยๆ พอเป็นยา ไปละค่ะ พ้อกันใหม่มื้ออื่น รอลุ้นว่าสิไปหาอีหยัง คือเก่าละค่ะ หากินหาอยาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่หยังลูก ก้าง คือบ่ทาครีมเนี่ยลูก คือบ่ทาครีมเนี่ย
โอ้ย ออกกำลังกายดุครับช่วงนี้
แบกข้าว ออกกำลังกาย แบกข้าวตากแดด
เดี๋ยวหน้าหนาวก็ขาวเหมือนเดิม
หน้าหนาวนะ บ่แม่นหน้าอบผิวเด้นะ
แม่นอยู่